สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No. 1 ภูมิใจเสนอดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรัก และเดินทางผ่านสวรรค์ Dragon Ball Start Looking for Love and Traveling Through the Heaven ตอนที่ 91 ถึง 100 ให้เสียงภาษาไทยโดย Siri Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 โอเค เรามาเริ่มกันเลย ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรัก และเดินทางผ่านสวรรค์ ตอนที่ 91 ในเวลานี้เซียวหยานซึ่งยังไม่รู้ตัวว่าถูกหลอกได้กลับมาที่พันธมิตรเทียนฟู่พร้อมผู้หญิงสองคนอย่างมีความสุข ต่อมาบนทวีปจงโจวข่าวได้แพร่กระจายไปทั่วว่าตระกูลโบราณจะสนับสนุนพันธมิตรเทียนฟู่เต็มที่นับ จากนี้เป็นต้นไปเซียวหยานได้ใช้ชีวิตที่สวยงามในพันธมิตรเทียนฟู่กับผู้หญิงสองคนซุนเอ๋อและไฉหลิน และผู้หญิงทั้งสองยังตกลงกันเรื่องเวลาด้วยว่าซุนเอ๋อจะเป็นคู่รักและไฉหลินจะเป็นโสด อย่างไรก็ตามวันแห่งความสุขมักจะสั้นเสมอหลังจากที่เซียวหยานซุนเอ๋อและไฉหลินอยู่ด้วยกันเป็นคู่รักมานานกว่า 3 เดือน ตระกูลหินและตระกูลวิญญาณในตระกูลโดตี้ทั้ง 8 ก็ได้รับข่าวร้ายที่น่าตกใจอย่างกระทันหัน สมาชิกของตระกูลจักรพรรดิทั้งสองตระกูลนี้หายตัวไปทีละคนภายในเวลา1 เดือน ในขณะนี้โลกหินขนาดใหญ่และโลกวิญญาณก็ว่างเปล่า อาจารย์คุณคิดว่าเหตุการณ์ระหว่างตระกูลหินและตระกูลวิญญาณเกิดจากตระกูลวิญญาณหรือไม่ เซียวหยานถามเหยาเฉินด้วยสีหน้าจริงจัง น่าจะเป็นพวกเขาที่ทำ แต่ฉันนึกไม่ออกว่าพวกเขาใช้วิธีไหนถึงทำให้ตระกูลหินและตระกูลวิญญาณ ซึ่งเป็นตระกูลโตตี้สองตระกูลหายไปภายใน1 เดือน เรื่องนี้มันแปลกประหลาดมาก เหยาเฉินลูบเคราของเขา พระราชวังวิญญาณหายไปแล้ว และกลุ่มวิญญาณจะจัดการมันเอง อาจารย์คุณคิดว่าตระกูลดูดีไหนจะเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกเขา เซียวหยานถามด้วยท่าทางกังวล มีแนวโน้มว่าจะเป็นพวกเขาเหยาเฉินหยิบคำเชิญออกมาจากสังเวียน เป็นคำเชิญเข้าร่วมการแข่งขันปรุงยาจากกลุ่มแพทย์ อาจารย์คุณต้องการเข้าร่วมหรือไม่ เซียวหยานหยิบคำเชิญขึ้นมาและมองอย่างเรียบง่าย ไปเถอะแน่นอนว่าฉันต้องไปครั้งนี้ ฉันจะกลับไปที่กลุ่มแพทย์ด้วยเกียรติ และจะเขียนชื่อพ่อแม่ของฉัน ลงในลำดับวงตระกูลของกลุ่มแพทย์ เซียวหยานเตรียมตัวไว้เถอะ คุณควรไปกับฉันในการเดินทางครั้งนี้ไปยังกลุ่มแพทย์ เหยาเฉินมุ่งมั่น ครับอาจารย์เซียวหยานตอบโดยไม่คิด เพราะวันก่อนออกเดินทางไปยังกลุ่มแพทย์เป็นตัวเลขเดียว เพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนือกว่าอีกฝ่าย ตามคำแนะนำของเซียวหยานเขาซุนเอ๋อและฉายหลินได้สัมผัสกับความรู้สึกเหมือนได้นอนด้วยกันเป็นครั้งแรก มากจนถึงขนาดที่เมื่อพวกเขาออกเดินทางในวันถัดไป ดวงตาของเซียวหยานก็กลายเป็นรอยคล้ำใต้ตา ทั้งหมด เหยาเฉินที่ยืนอยู่ข้างๆทำได้ เพียงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้หลังจากเห็นสิ่งนี้ พี่สาวไกลิน พี่เซี่ยวยาน และอาจารย์จากไปไกลแล้วกลับไปที่ตระกูลโบราณกันเถอะ ฉันคิดถึงเซี่ยวลินนิดหน่อย เอ็กเนอร์แนะนำไกลิน เอ็กเนอร์ฉันคิดถึงเซี่ยวเซี่ยวนิดหน่อย กลับไปด้วยกันเถอะ ไกลินจับมือเอ็กเนอร์และริเริ่ม โอเค ไปด้วยกันเถอะเอ็กเนอร์โบกมือ และเปิดช่องมิติจากนั้น เธอและไกลินเดินเข้าไปในช่องมิติด้วยกัน เมโรพวกเขาเข้ากันได้ดีทีเดียว เมื่อช่องอวกาศปิดลงเป้ยไคและอีกสองคนก็ออกมาจากความมืด ในเวลานี้ไคชา ซึ่งกำลังอุ้มเสี่ยวเป้ยอยู่ ถูกอุ้มไว้ในอ้อมแขนของเป้ยลัวเหมือนเจ้าหญิง คนหนึ่งใจกว้างและอดทน ส่วนอีกคนรู้สึกละอายใจในตัวเอง ดังนั้นเมื่อทั้งสองเข้ากันได้ พวกเขาจะเหมือนนูนและร่อง ดังนั้นบุคลิกของพวกเขาจึงเสริมซึ่งกันและกัน เป้ยลัวให้คำอุปมาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นแก่ไคชา แล้วในที่สุดเซียวหยานเพลย์บอยคนนี้ก็ได้เปรียบไคชาพูดพร้อมเยาะเย้ย ไม่มีทางใครกันที่ทำให้เขาเป็นลูกชายแห่งโชคชะตา อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับอนาคตเขาจะเสียสละตัวเองเพื่อช่วยทวีปโตฉี ภรรยาคนสวยทั้งสองของเขาเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เมื่อพูดถึงส่วนตัว เบลโลยกย่องตัวละครของเซียวหยานมากกว่าจะบ่น ระหว่างการเดินทางไปยังตระกูลยา เซียวหยานไม่เพียงแต่ได้เห็นเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน และน่าทึ่งมากมายเท่านั้น แต่ยังได้เห็นด้วยตาของเขาเองว่าตระกูลวิญญาณทำให้ตระกูลโตตี้ขนาดใหญ่หายไปจากอากาศได้อย่างไร ทั้งหมดนี้มาจากพลังการกลืนกินของเปลวเพลิงแห่งความว่างเปล่า เปลวเพลิงประหลาดนี้ซึ่งอยู่ในอันดับ2ในรายการเปลวเพลิงประหลาดนี้ได้รับการบ่มเพาะเป็นร่างมนุษย์แล้ว และเขาได้กลายเป็นผู้อาวุโสของตระกูลวิญญาณที่มีสถานะเหนือโลก การเคลื่อนไหวขั้นสุดท้ายของเขา คือการสร้างเหวลึกที่สามารถกลืนกินพื้นที่ของมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดได้ เพื่อหลบหนีจากเหวแห่งเปลวเพลิงกลืนความว่างเปล่า เซียวหยานด้วยความช่วยเหลือของผู้อาวุโสเซินหนง ผู้ถือเปลวเพลิงแห่งชีวิตผู้อาวุโสว่านหัวผู้ถือเปลวเพลิงลมก้าวเนเธอร์ และเหยาเทียน ผู้ถือเปลวเพลิงดินวิญญาณเต่า พร้อมด้วยเปลวเพลิงกลืนความว่างเปล่าที่ถูกเซียวยี่กลืนเข้าไป โดยปราศจากแก่นไฟของเปลวเพลิงกลืนความว่างเปล่า เขาได้ควบแน่นดอกบัวพิโรธของพระพุทธเจ้าสุดยอด10สีเป็นครั้งแรก ภายใต้พลังอันยิ่งใหญ่ของดอกบัวแห่งความโกรธของพระพุทธเจ้า10สีนี้ เซียวหยานแทบจะสร้างช่องทางอวกาศในเหวที่สร้างขึ้นโดยเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าซึ่งแทบจะหลบหนีไม่ได้ หลังจากนั้นเขาเหยาเฉินผู้อาวุโสเซินหนงผู้อาวุโสหวานหัวเหยาเทียนและผู้คนน้อยกว่า100คนจากตระกูลเหยาหลบหนีผ่านช่องทางอวกาศนี้ ในขณะที่ส่วนที่เหลือของตระกูลเหยาถูกกลืนเข้าไปในเหวโดยตรง การหลบหนีของเซียวหยานและคนอื่นๆทำให้แผนการสมคบคิดของตระกูลวิญญาณเปิดเผยต่อโลกอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ตระกูลที่เหลืออีก3ตระกูลจาก8ตระกูลโตตี้ได้แก่ตระกูลโบราณตระกูลหยานและตระกูลสายฟ้าจึง ผูกพันกันโดยตรงเพื่อสร้างพันธมิตรขนาดใหญ่เพื่อต่อสู้กับตระกูลวิญญาณ เมื่อแผนการสมคบคิดของเขาถูกเปิดเผยต่อโลก ผู้นำตระกูลวิญญาณจักรพรรดิฮุนเทียนก็ไม่ซ่อนตัวอยู่หลังฉากอีกต่อไป สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากออกจากภูเขา คือส่งคนไปส่งจดหมายถึงเซียวหยาน เขาต้องการให้เขาเอาหยกจักรพรรดิโบราณของตระกูลเซียวไปที่เทือกเขาฝังศพเพื่อแลกเปลี่ยนกับเซียวจ้านผู้เป็นพ่อของเขา แม้ว่าเขาจะรู้ว่านี่เป็นกลอุบายของจักรพรรดิฮุนเทียน แต่เซียวหยานก็ยังเอาหยกจักรพรรดิโบราณของทูโอชี โดยไม่ลังเลและรีบไปที่เทือกเขาฝังศพ พร้อมกับผู้มีอำนาจมากมายจากพันธมิตรเทียนฟู่ ในเวลาเดียวกันกูยูอัน ยานจิน ผู้เฒ่าแห่งตระกูลยานและเลอิง ผู้เฒ่าแห่งตระกูลเล ก็ได้พาผู้อาวุโสของตระกูลของตน และกลุ่มคนที่มีอำนาจไปที่เทือกเขาบูเรียลเมลเทนเรน การต่อสู้ในเทือกเขาบูเรียลเมลเทนเรนครั้งนี้มืดมิด โดยสิ้นเชิงมีผู้แข็งแกร่ง ดูเชงไม่น้อยกว่า 10 คนในทั้งสองฝ่ายของการต่อสู้ ในที่สุดพวกเขาต่อสู้กันเป็นเวลา 8 วัน 8 คืน โดยไม่มีผู้ชนะ โอเค เกือบจะเสร็จแล้ว ฉันไม่คาดคิดว่าพวกคุณจะมีพละกำลังมากขนาดนี้ เสียงดังมาจากที่ไกลจากนั้น ชายหนุ่มที่มีรูปลักษณ์สง่างาม ราวกับนักปราชญ์ก็มาหา เซี่ยวยาน และคนอื่นๆ จักรพรรดิฮุนเทียนกูยูอันจำได้ในทันทีว่าชายที่ดูสง่างามที่อยู่ตรงหน้า เขาคือผู้เฒ่าแห่งตระกูลโซจักรพรรดิฮุนเทียน ไม่เจอกันนานเลยนะ กูยูอันทำไมตอนนี้คุณถึงดูเป็นแบบนี้ จักรพรรดิฮุนเทียนเหลือบมองกูยูอันที่มีผมยุ่งเหยิง ข้าถึงได้เป็นแบบนี้ เพราะเจ้ากูหยวนกล่าวกับจักรพรรดิหุนเทียนด้วยท่าทางโกรธจัด เอาล่ะ ลืมเรื่องระหว่างเจ้ากับข้าไปก่อน เจ้าคงเป็นเซียวหยานจักรพรรดิหุนเทียนหันไปมองเซียวหยาน เซียวหยานหนุ่มน้อยแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสหุน แม้ว่าเขาจะรู้ว่าอีกฝ่ายจับตัวพ่อของเขาไป แต่เซียวหยานก็ยังแสดงความเคารพจักรพรรดิหุนเทียนด้วยความเคารพต่อผู้อาวุโสที่แข็งแกร่ง แต่การแสดงความนับถือนี้เป็นเพียงการแสดงความเคารพครั้งเดียวที่เขาแสดงต่ออีกฝ่าย ดีมากดีมาก ดาวรุ่งพุ่งแรงที่ดีมาก ในวัยนี้เจ้าเป็นผู้แข็งแกร่งระดับโดเซิงแล้ว เจ้าดีกว่าลูกชายไร้ประโยชน์ของข้า หุนเฟิงจักรพรรดิหุนเทียนกล่าวกับเซียวหยานด้วยใบหน้าที่สงบ จากลักษณะและการแสดงออกของเขาไม่มีใครบอกได้ว่าคนผู้นี้เป็นปีศาจตัวใหญ่ เบลโลในที่สุด ฉันก็ได้พบกับคนที่สามารถใช้พลังงานมืดได้อย่างถูกต้องในโลกนี้ ในขณะนี้เหนือภูเขาบูเรียลสกายไคชา ซึ่งกำลังอุ้มเสี่ยวเปยอยู่ นอนอยู่ในอ้อมแขนของเบลู เธอแสดงความคิดเห็นกับจักรพรรดิฮุนเทียนที่อยู่ภายในภูเขาบูเรียลสกาย เคชาสถานะของจักรพรรดิฮุนเทียนใกล้เคียงกับเหลียงมากกว่า สถานะของมอร์กาน่ามือของเบลูวางอยู่บนหน้าอกของไคชา และตำแหน่งนั้นยังเป็นตำแหน่งที่เสี่ยวเปยนอนอยู่ในขณะนี้ เกือบจะเหมือนกับสถานะเสมือนทูตสวรรค์ของเหลียงปิงก่อนจะเข้าไปในรูหนอน ไคชาพูดด้วยท่าทางจริงจังเล็กน้อย ใช่แล้วไทม์ไลน์ของจักรวาล Super God ได้พัฒนาไปถึงจุดที่มอร์กาน่าได้เปลี่ยนร่างกลับเป็นราชาแห่งหายนะ เหลียงปิงไม่กี่วันก่อนทวีปดาวกี้ จากนั้นเพื่อที่จะช่วยเคียงเว่ยและคุณซ่าสตาร์เธอจึงบินเข้าไปในหลุมดำเทียมที่หัวเย่ปล่อยออกมาโดยเต็มใจ และในที่สุดก็ถูกทำลายด้วยหลุมดำเทียม